อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ออกอากาศทุกวันพระ วันนี้วันพระ ขึ้น 8 ค่ำเดือน 6 ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ประวัติของหลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกลองเพล อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู จากโครงการหนังสือบูรพาจารย์เล่มที่ 4 เรียบเรียงโดยรองศาสตราจารย์ดร.ปฐม และรองศาสตราจารย์ภัทรา นิคมานนท์ บทที่ 140 จำพรรษาที่หวายสนอย บำบัดไข้ทางภายใน หลวงปู่ขาวอนาลโยได้พักภาวนาที่ถ้ำเป็ดจนสิ้นฤดูพรรษา แล้วท่านก็ออกวิเวกไปตามสันเขาภูพาน จนมาถึงชายเขาด้านหนึ่ง เรียกกันว่าหวายสนอย เป็นสถานที่ที่สงบสงัดดีมาก มีน้ำไหลลงมาจากสันเขาภูพาน ให้ใช้ได้ตลอดปีอย่างสะดวกสบาย หลวงปู่ได้จำพรรษาที่หวายสนอยนี้เป็นลำดับพรรษาที่ 26 มีพระลูกศิษย์ร่วมจำพรรษาด้วยหลายรูป ศิษย์รุ่นใหญ่ของท่านก็มีพระอาจารย์จวนกุลเชษโถ กับพระอาจารย์เพ็งเตชะพโลเป็นต้น ที่หวายสนอยนี้ชุกชุมด้วยไข้มาลาเรีย มีวันหนึ่งหลวงปู่ท่านมีอาการจับไข้หนาวสั่นมาก หลังจากฉันเสร็จก็เริ่มจับไข้สั่นขึ้นในทันทีทันใด ห่มผ้าห่มหลายผืนก็มีแต่หนักตัวเปล่าๆ หาความอบอุ่นไม่ได้เลย หลวงปู่สั่งลูกศิษย์ให้งดการบำบัดหนาวทางภายนอกให้ท่าน ท่านจะบำบัดทางภายในด้วยธรรม ดังที่เคยได้ผลมาแล้ว และสั่งให้พระหลีกจากท่านไปให้หมด ให้รอจนกว่าจะเห็นบานประตูกระต๊อบกุฏิของท่านเปิดเมื่อไหร่จึงค่อยมาหาท่าน เมื่อพระไปกันหมดแล้วหลวงปู่ก็เริ่มภาวนา พิจารณาทุกขเวทนาดังที่เคยพิจารณามา ทราบว่าเริ่มแต่ 9 นาฬิกาคือ 3 โมงเช้า จนถึงบ่าย 3 โมงจึงลงกันได้ ไข้ก็ส่างและหายไปในปัดนั้น จิตก็รวมลงถึงฐานและพักอยู่ราว 2 ชั่วโมงเศษ จนร่วม 6 โมงเย็นจึงออกจากที่สมาธิภาวนาด้วยความเบากายเบาใจ ไม่มีอะไรมารบกวนอีกเลย ไข้ก็หายขาด จิตก็ปราดเปรื่องลือเลื่องในองค์ท่าน และอยู่ด้วยวิหารธรรมเรื่อยมา ท่านหลวงตาพระมหาบัวได้พูดถึงหลวงปู่ขาวว่า ท่านเป็นพระที่อาจหาญเฉียบขาดทางความเพียรมาก ยากจะหาผู้เสมอเหมือนได้องค์หนึ่ง แม้อายุท่านจะก้าวเข้าวัยชราภาพแล้ว แต่การทำความเพียรยังเก่งกล้าสามารถเสมอมามิได้ลดละ เดินจงกรมแต่ละครั้งตั้ง 5-6 ชั่วโมงจึงหยุดพัก แม้แต่พระหนุ่มๆยังสู้ท่านไม่ได้ นี่แหละความเพียรของนักปราชญ์ ท่านต่างกับพวกเราอยู่มาก ซึ่งคอยแต่จะคว้าหาหมอนเอาท่าเดียว ประหนึ่งหมอนเป็นสิ่งประเสริฐเลิศกว่ามรรคผลนิพพานเป็นไหนๆ คิดดูแล้วน่าอับอายตัวเองที่เก่งในทางไม่เป็นสาระ บทที่ 141 ตั้งสำนักวิปัสสนาที่บ้านชุมพล หลวงปู่ขาวอนาลโยพำนักที่หวายสนอยตลอดพรรษา พอออกพรรษาแล้วคณะญาติโยมบ้านชุมพล ตำบลค้อใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ได้ไปอาราธนานิมนต์หลวงปู่ลงไปโปรดพวกเขา หลวงปู่รับนิมนต์และได้ตั้งเป็นสำนักวิปัสสนากรรมฐานที่บ้านชุมพลนั้น เมื่อถึงฤดูกาลเข้าพรรษา ท่านก็ได้จำพรรษาอยู่ที่นี่เป็นลำดับพรรษาที่ 27 หลวงปู่ได้แนะนำพร่ำสอนแนวทางปฏิบัติธรรมให้แก่พระเณรและอุบาสกอุบาสิกาอย่างจริงจังและจริงใจ เต็มไปด้วยความเมตตากรุณา ปรารถนาที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหาและประชาชนได้พ้นทุกข์อย่างแท้จริง จนหมู่คนทั้งหลายเกิดความศรัทธาอย่างลึกซึ้ง มีฆราวาสมาบำเพ็ญภาวนาพรตพรหมจรรย์จำนวนมาก น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้เป็นวัดวิปัสสนากรรมฐานที่มีความพร้อมทุกอย่าง มีกุฏิ วิหาร และศาลาการประเรียนที่สวยงาม บรรยากาศเป็นที่วิเวกสงบเหมาะแก่การบำเพ็ญภาวนายิ่งนัก จะใช่วัดป่าแก้วชุมพลของพระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโรหรือไม่ ผู้เขียนไม่แน่ใจ ขณะเขียนนี้ไม่มีเวลาตรวจสอบให้แน่ชัดจึงไม่กล้ายืนยัน บทที่ 142 จำพรรษาที่ภูถ้ำค้อ เมื่อออกพรรษาหลวงปู่ขาวอนาลโยได้ออกวิเวกไปทางลุ่มหวาย ลุ่มพังเพียร แล้วไปบำเพ็ญภาวนาปรารภความเพียรอยู่ที่วัดภูถ้ำค้อ ซึ่งอยู่ที่ภูเขาแห่งหนึ่ง เขตจังหวัดสกลนครกับกาฬสินธุ์ต่อกัน วัดนี้อยู่ห่างจากหมู่บ้านราว 300-400 เส้น คือราวประมาณ 14-15 กิโลเมตร ได้อาศัยชาวไร่เพียง 2-3 ครอบครัวเป็นที่โคจรบิณฑบาต หลวงปู่พักจำพรรษาที่วัดภูถ้ำค้อนี้เป็นลำดับพรรษาที่ 28 มีพระอยู่องค์เดียวคือหลวงปู่ มีสามเณรอยู่ด้วยหนึ่งรูปกับโยมอุปัฏฐากอีกหนึ่งคน คือแม่ชีสา ไม่ทราบว่าคนเดียวกันกับบุตรสาวของหลวงปู่หรือเปล่า บุตรสาวของท่านที่ชื่อแม่ชีสาได้ติดตามหลวงปู่มาอยู่ที่ถ้ำกลองเพลด้วย หลวงปู่บอกว่าการพักบำเพ็ญเพียรที่ภูถ้ำค้อนี้เป็นความผาสุกเย็นใจอย่างยิ่งในชีวิตของนักบวชเพื่อปฏิบัติธรรม วันคืนหนึ่งหนึ่งเต็มไปด้วยความเพียร ไม่มีภารกิจใดๆเป็นเครื่องกังวล เวลาเป็นของตัว ความเพียรเป็นของตัวทุกๆอิริยาบถ จิตใจกับธรรมเป็นของตัวในอิริยาบถทั้งปวง ไม่มีอะไรมาแบ่งสรรปันส่วนพอให้เบาบางไปจากปกติเดิม วันคืนเดือนปีของนักบวชผู้มีราตรีเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไรนี้ เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากจนหาอะไรเทียบมิได้ ที่ภูถ้ำค้อนี้มีสัตว์ป่าชุกชุมมาก มีมากทั้งเสือ ช้าง กระทิง วัวแดง อีเก้ง หมูป่า กวางต่างๆ และนกนานาชนิด เวลากลางคืนจะได้ยินเสียงสัตว์ป่าร้องกังวานป่า และออกเที่ยวหากินมาใกล้ๆบริเวณที่หลวงปู่พักอยู่แทบทุกคืน บางครั้งยังมองเห็นตัวมันเพราะมันมาใกล้มาก หลวงปู่ท่านว่าท่านเองรู้สึกเพลิดเพลินไปกับสัตว์เหล่านั้นด้วยความเมตตาสงสารพวกเขา บทที่ 143 พญานาคที่ภูถ้ำค้อ หลวงปู่ขาวอนาลโยเล่าถึงเหตุการณ์ที่ภูถ้ำค้อที่เกี่ยวกับลูกหลานพญานาคดังต่อไปนี้ คืนหนึ่งในระหว่างที่หลวงปู่นั่งสมาธิภาวนา ได้เห็นในนิมิตว่าบรรดางูใหญ่งูเล็กหลายพันตัว พากันเลื้อยออกมาจากถ้ำเป็นขบวนยาวเหยียด หลวงปู่ได้ถามในนิมิตว่าจะไปไหนกันมากมายเช่นนี้ หัวหน้างูใหญ่ตอบว่าพวกข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นภูมินาค หลวงปู่ถามซ้ำอีกว่าจะพากันไปไหน ทำไมไม่อยู่ที่เดิมนี้ งูตอบว่าจะไปอยู่ห้วยอีตุ้ม เพราะตั้งแต่พระคุณเจ้ามาอยู่ในถ้ำนี้แล้ว พวกข้าพเจ้าอยู่ยากกินยาก หลวงปู่จึงถามว่าเพราะอะไร งูตอบว่าเพราะพวกข้าพเจ้าอยู่สูงกว่าพระคุณเจ้าผู้มีศีลอันบริสุทธิ์ ทำให้ร้อนไปทั่วร่างกาย จึงขอลงไปอยู่ในที่ต่ำๆจะได้ไม่เป็นบาป ในบรรดางูเหล่านั้นมีนาคหนุ่มตัวหนึ่งถูกมัดปากโดยให้คาบก้อนหินอยู่ หลวงปู่เห็นว่าแปลกกว่านาคตัวอื่น จึงถามหัวหน้าพวกเขาว่า ทำไมจึงต้องมัดปากเขาไว้ด้วย หัวหน้าตอบว่ามันดื้อมาก เกรงมันจะทำอันตรายแก่พระคุณเจ้า หลังออกจากสมาธิแล้วหลวงปู่ได้ยกเรื่องของนาคขึ้นมาพิจารณาโดยละเอียด ท่านบอกว่าเรื่องของนาคนี้ไม่มีบรรยายไว้ในตำราเล่มใด ถ้าหากไม่ปฏิบัติสมาธิภาวนาให้ถึงขั้นแล้ว จะไม่เห็นได้เลย เป็นสันทิฏฐิโก คือรู้เห็นเฉพาะตนเท่านั้น บทที่ 144 บทเพลงลูกสาวพญานาค การจำพรรษาของหลวงปู่ขาวอนาลโยที่ภูถ้ำค้อนั้น ท่านว่าได้ข้อธรรมอย่างมากเลยทีเดียว การพิจารณาค้นคว้าธรรมไม่ติดข้อง มีความรู้แปลกๆหลายอย่าง รู้ทั้งเรื่องของโลกและรู้ทั้งเรื่องของโลกทิพย์ หลวงปู่เล่าว่าคืนหนึ่ง ท่านเข้าที่บำเพ็ญภาวนา จิตสงบ ปรากฏว่าตัวของท่านได้ลงไปถึงชั้นบาดาล หลวงปู่ถามว่าเมืองอะไร มีเสียงพูดขึ้นว่านี่คือบาดาลพิภพเมืองนาค หลวงปู่บอกว่าขณะนั้นเห็นตัวท่านเองยืนอยู่บนก้อนหินอยู่กลางน้ำ น้ำในเมืองบาดาลไม่เหมือนกับน้ำในเมืองมนุษย์ กล่าวคือน้ำในเมืองบาดาลนั้นน้ำจะไหลผ่านกัน เช่น สายหนึ่งไหลไปทางทิศเหนือ อีกสายจะไหลไปทางทิศใต้สลับกัน สายหนึ่งไหลไปทางตะวันออก อีกสายก็ไหลไปทางตะวันตก บางแห่งจะไหลเวียนขวากับเวียนซ้าย น่าแปลกประหลาดมาก หลวงปู่เห็นหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง มีลักษณะสวยงามมากตั้งอยู่กลางพิภพ มีสาวงามซึ่งเป็นลูกสาวของพญานาคยืนนิ่งอยู่ เธอสวยงามมาก หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ดูราวกับนางฟ้าเทพธิดา แต่งตัวด้วยเครื่องทรงที่งดงามเหมือนในภาพที่วาดกัน สาวน้อยหันหน้ามาทางหลวงปู่ เธอประนมมือแสดงความคารวะ แล้วทำการร่ายรำพร้อมกับขับร้องเป็นเพลงว่า อะหังนะเมนะเมนะวะชาตินะวะ หลวงปู่จำเนื้อเพลงได้ดี ลูกศิษย์เคยกราบเรียนถามหลวงปู่ว่าเพลงของลูกสาวพญานาคมีความหมายว่าอย่างไร ท่านบอกว่าให้แปลเอาเอง หลวงปู่เคยเล่าเรื่องนี้ถวายท่านเจ้าคุณสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สมเด็จท่านก็ไม่แปลให้ฟัง พระองค์ท่านอยากฟังหลวงปู่แปลมากกว่า จึงนิมนต์ให้หลวงปู่แปลให้ฟัง หลวงปู่บอกว่า ผมไม่ได้มหาปรริญญาไม่ได้เล่าเรียนศึกษาจะแปลได้อย่างไร สมเด็จท่านว่า หลวงปู่เรียนทางในไตรปิฎก ผมเรียนทางนอกทางตำรา หลวงปู่จึงยอมแปลให้ฟัง ท่านพูดว่า พูดตามที่เป็นมาไม่ใช่ตำราอะไรนะ อะหังก็แปลว่าเรา ชาติใหม่ของเราไม่มีอีกแล้ว มีชาติเดียวเท่านี้ แล้วหลวงปู่ก็ยิ้มระรื่นและหัวเราะตามนิสัยอารมณ์ดีของท่าน แล้วถามสมเด็จว่า ผมแปลแบบบาลีโคก แบบนี้ถูกหรือไม่ สมเด็จท่านตอบว่า หลวงปู่แปลได้ถูกต้องแล้ว บทที่ 145 หลวงปู่มั่นมาเยี่ยมมาสอนตลอดพรรษา ปีที่หลวงปู่ขาวจำพรรษาที่ภูถ้ำค้อนั้นเป็นปีพ.ศ.
2494 หลวงปู่อายุได้ 63 ปี พระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโตมรณภาพในปีพ.ศ. 2492 คือมรณภาพก่อนที่หลวงปู่ขาวจะมาพำนักจำพรรษาที่ภูถ้ำค้อเป็นเวลา2 ปี หลวงปู่เล่าว่าในพรรษานั้นเวลาท่านทำสมาธิภาวนา จะปรากฏว่าหลวงปู่มั่นท่านมาเยี่ยมและแสดงสัมโมทนียธรรมให้ฟังเสมอตลอดพรรษา การทำข้อวัดในบริเวณถ้ำที่พักจำพรรษาตลอดการจัดบริขารต่างๆได้ถูกต้องประการใด พระอาจารย์ใหญ่ได้ตักเตือนอยู่เสมอ พรรษานั้นจึงเสมือนหลวงปู่ได้อยู่กับพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโตตลอดเวลา หลวงปู่มั่นมาแสดงประเพณีของพระธุดงค์ผู้มุ่งต่อความหลุดพ้นให้ฟังว่า ธุดงควัตรต่างๆควรรักษาให้ถูกต้องตามที่พระพุทธองค์ประทานไว้ อย่าให้คลาดเคลื่อน และยกธุดงควัตรสมัยที่พระอาจารย์ใหญ่ท่านพาหมู่คณะดำเนินมาตราบจนสิ้นอายุขัยของท่าน ก็เป็นธุดงควัตรที่แน่ใจอยู่แล้วไม่ต้องสงสัย จึงควรเป็นที่ลงใจและปฏิบัติตามด้วยความเอาใจใส่ ด้วยคำสอนของหลวงปู่มั่นที่หลวงปู่ขาวได้รับฟังในนิมิตขณะจำพรรษาที่ภูถ้ำค้อ มีคุณค่าอย่างยิ่ง จึงได้นำเสนอติดต่อกันหลายตอนต่อจากนี้ บทที่ 146 ศาสนาไม่ใช่สมบัติของพระพุทธเจ้า หลวงปู่มั่นภูริทัตโตมาสอนหลวงปู่ขาวในสมาธิว่า อย่าพึงเข้าใจว่าศาสนาเป็นสมบัติของพระพุทธเจ้าและเป็นสมบัติของพระสาวกองค์หนึ่งองค์ใด แต่เป็นสมบัติของผู้รักใคร่สนใจปฏิบัติทุกๆคนที่มุ่งประโยชน์จากศาสนา พระพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลายท่านไม่ทรงมีส่วนอะไรกับศาสนาที่ประทานไว้สำหรับโลกเลย อย่าไปเข้าใจว่าพระพุทธองค์และพระสาวกทั้งหลายจะพลอยมีส่วนดีและมัวหมองไปด้วย จะปฏิบัติผิดหรือถูกประการใดก็เป็นเรื่องของเราเป็นรายๆไป ไม่ได้เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลาย หลวงปู่มั่นเทศย้ำไปที่หลวงปู่ขาวว่า ท่านมาปฏิบัติอยู่ที่นี่ก็เป็นความมุ่งหมายของท่านโดยเฉพาะ การปฏิบัติผิดหรือถูกจึงเป็นเรื่องของท่านเองโดยเฉพาะเช่นกัน ฉะนั้นจงทำความระมัดระวังการปฏิบัติเพื่อความอยู่สบายในทิฏฐธรรม หมายเหตุทิฏฐธรรมคือสภาวะปัจจุบัน บทที่ 147 เตือนเรื่องการเป็นครูอาจารย์สอนคน หลวงปู่มั่นได้เทศสอนหลวงปู่ขาวในสมาธิต่อไปว่า ท่านเองกำลังจะเป็นอาจารย์ของคนจำนวนมาก จึงควรทำกรุยหมายที่ถูกต้องดีงามไว้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่กุลบุตร สุดท้ายภายหลัง ผู้ดำเนินตามจะไม่ผิดหวัง ความเป็นอาจารย์คนนั้นสำคัญมาก จึงควรพิจารณาด้วยดี อาจารย์ผิดเพียงคนเดียว อาจพาคนอื่นๆผิดไปด้วยเป็นจำนวนมากมาย อาจารย์ทำถูกเพียงคนเดียวก็สามารถนำผู้อื่นให้ถูกด้วยไม่มีประมาณเช่นเดียวกัน ท่านควรพิจารณาเกี่ยวกับความเป็นอาจารย์ของคนจำนวนมากให้รอบคอบ เพื่อคนอื่นจะมีทางเดินโดยสะดวกราบรื่น ไม่ผิดพลาดเพราะความยึดเราเป็นอาจารย์สั่งสอน คำว่าอาจารย์ก็คือผู้ฝึกสอนหรืออบรมกิริยาความเคลื่อนไหวที่แสดงออกแต่ละอาการ ควรให้ผู้อาศัยเป็นหลักดำเนินได้ ไม่เป็นกิริยาที่แสดงออกจากความผิดพลาด เพราะขาดการพิจารณาไตร่ตรองก่อนแสดงออกมา บทที่ 148 พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาทุกอิริยาบถ หลวงปู่มั่นได้เทศสอนหลวงปู่ขาวในนิมิตต่อไปว่า พระพุทธเจ้าที่ว่าทรงเป็นศาสดาสอนโลกนั้นไม่ได้เป็นศาสดาเพียงเวลาแสดงธรรมให้พุทธบริษัทฟังเท่านั้น แต่ทรงเป็นศาสดาของโลกอยู่ทุกอิริยาบถ ทรงสีหไสยาสน์คือนอนตะแคงข้างขวาก็ดี ประทับนั่งก็ดี ประทับยืนก็ดี เสด็จไปในที่ต่างๆ แม้ที่สุดเสด็จภายในวัดก็ดี ล้วนเป็นศาสดาประจำพระอาการทุกๆอิริยาบถ พระองค์ไม่ทรงทำให้ผิดพลาดจากความเป็นศาสดาเลย ผู้มีสติปัญญาชอบวินิจฉัยไตร่ตรองอยู่แล้ว ย่อมยึดเป็นคติตัวอย่าง เครื่องพร่ำสอนตนได้ทุกๆพระอาการที่ทรงเคลื่อนไหว อย่าเข้าใจว่าพระองค์จะทรงปล่อยปละละเลยมารยาทเหมือนโลกทั้งหลายที่ชอบทำกิริยาต่างๆ จากคนคนเดียวในสถานที่ต่างๆ อยู่ที่หนึ่งประพฤติตัวอย่างหนึ่ง ไปอยู่ที่หนึ่งประพฤติตัวอีกอย่างหนึ่ง ไปอยู่ในที่อีกอย่างหนึ่ง แสดงกิริยาอาการอย่างหนึ่ง เป็นลักษณะเปรตผี ทั้งเป็นคนดี ทั้งเป็นคนชั่วทุกทิศไม่มีประมาณให้พอยึดเป็นหลักได้ ทั้งตัวเองและผู้อื่น ส่วนพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นอย่างโลกดังกล่าวมา แต่ทรงเป็นศาสดาอยู่ทุกพระอิริยาบถตลอดวันนิพพาน แต่ละพระอาการที่แสดงออกทรงมีศาสดาประจำมิได้บกพร่องเลย ใครจะยึดเป็นสรณะคือหลักที่พึ่งพิงเพื่อดำเนินตามเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้น โดยไม่เลือกว่าเป็นพระอิริยาบถหรือพระอาการใด จึงสมพระนามว่าเป็นศาสดาของโลกทั้งสาม บทที่ 149 ทรงปฏิบัติหน้าที่ศาสดาอย่างสมบูรณ์ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเทศเรื่องความเป็นศาสดาของพระพุทธเจ้าต่อดังนี้ แม้ขณะจะเสด็จปรินิพพานก็ทรงสีหไสยาสน์นิพพาน ไม่ได้นอนทึ้งเนื้อทึ้งตัวกลัวความตาย ร่ายมนต์บ่นเพ่งต่างๆ ดังที่โลกเป็นกันมาประจำแผ่นดิน แต่ทรงสีหไสยาสน์นิพพาน ส่วนพระทัยก็ทรงทำหน้าที่นิพพานอย่างองอาจกล้าหาญราวกับจะทรงพระชนอยู่กับโลกตั้งกับตั้งกัน ความจริงคือทรงประกาศความเป็นศาสดาของโลกในวาระสุดท้าย ด้วยการเข้าฌานและนิโรธสมาบัติ ทรงถอยเข้าถอยออกจนควรแก่การแล้ว จึงเสด็จปรินิพพานไปแบบศาสดาโดยสมบูรณ์ ไม่ทรงเยื่อใยกับสิ่งใดๆในสามภพ นั่นแหละศาสดาของโลกทั้งสาม ท่านทำตัวอย่างเป็นแบบฉบับของโลกตลอดมา แต่ขณะตรัสรู้ จนวันเสด็จปรินิพพานไม่ทรงลดละพระอาการใดๆจากความเป็นศาสดา ให้เป็นกิริยาคนธรรมดาสามัญทำกัน ทรงปฏิบัติหน้าที่โดยสมบูรณ์จนวาระสุดท้าย จึงควรน้อมนำตัวอย่างของศาสดามาปฏิบัติดำเนิน แม้ไม่สมบูรณ์ตามแบบศาสดาทุกๆกระเบียดนิ้ว แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ของลูกศิษย์ที่มีครูสั่งสอนบ้าง ไม่เคว้งคว้างเหมือนเรือที่ลอยลำอยู่กลางทะเล ซึ่งมีพายุจัดไม่ได้ทอดสมอ บทที่ 150 หลักธรรมวินัยและธุดงควัตร เทศของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตในนิมิตของหลวงปู่ขาวมีต่อไปว่า การปฏิบัติของนักบวชที่ไม่มีหลักยึดอย่างถูกต้องแน่นอนนั้น ย่อมไม่มีจุดหมายว่าจะถึงฝั่งแห่งความปลอดภัย หรือจะเป็นอันตรายอย่างง่ายดายฉะนั้น หลักธรรมวินัยมีธุดงควัตรเป็นต้น คือหางเสือของการปฏิบัติเพื่อให้ถึงที่ปลอดภัย จงยึดให้มั่นคงอย่าโยกคลอน ผู้คอยดำเนินตามซึ่งมีจำนวนมากที่ยึดเราเป็นเยี่ยงอย่างจะเหลวไหลไปตาม ธุดงควัตรคือปฏิปทาอันตรงแนวไปสู่จุดหมาย โดยไม่มีปฏิปทาใดเสมอเหมือน ขอแต่ผู้ปฏิบัติจงใช้สติปัญญา ศรัทธา ความเพียรพยายามดำเนินตามเถิด ธรรมที่มุ่งหวังย่อมอยู่ในวิสัยของธุดงค์ที่ทรงประทานไว้ จะพาให้เข้าถึงอย่างไม่มีทางและอุปสรรคใดๆกีดขวางได้ เพราะธุดงควัตรเป็นทางเดียวที่พาให้พ้นทุกข์ไม่เป็นอย่างอื่น จึงไม่ควรทำความเคลือบแคลงสงสัย และธรรมนี้เป็นที่รวมปฏิปทาเครื่องดำเนินเข้าสู่ความดับทุกข์ทั้งหลาย โดยพระที่มีธุดงควัตรคือผู้มีความรักชอบและจงรักภักดีต่อศาสดาผู้เป็นบรมครู พระผู้มีธุดงควัตรเป็นเครื่องดำเนิน คือผู้มีฝั่ง มีฝา มีศาสดาเป็นสรณะในอิริยาบถทั้งปวง อยู่ที่ใดไปที่ใด มีธรรมคอยคุ้มครองรักษาแทนศาสดา ไม่ว้าเหว่เร่ร่อนคลอนแคลน มีหลักใจเป็นหลักธรรม มีหลักธรรมเป็นดวงใจ ผู้นี้คือผู้มีราตรีเดียว อยู่กับธรรมไม่หวั่นไหวเอ็นเอียง หลวงปู่มั่นเทศเจาะจงไปที่หลวงปู่ขาวว่า สำหรับท่านเองไม่มีอะไรวิตกก็จริง แต่ผู้เกี่ยวเนื่องกับท่านมีมากมาย จึงควรเป็นห่วงหมู่คณะและประชาชนที่คอยเดินตามหลังบ้าง เขาจะได้มีความอบอุ่นในปฏิปทาที่ยึดจากท่านไปเป็นเครื่องดำเนิน ว่าเป็นเครื่องถูกต้องแม่นยำ ไม่มีความผิดพลาดดังนี้ หลวงปู่ขาวย้ำว่า นี่แหละที่ท่านสอนผม กลับมาติดตามรับฟังประวัติหลวงปู่ขาวอนาลโย จากรายการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ใหม่ในวันพระหน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ